สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม
แล้วก็เป็นสักขีพยาน
มื้อนี้ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย
ผมหวังอย่างยิ่งว่าเราทั้งสองครอบครัวจะ
ทั้งหมดก็มีอยู่สิบสามสำนักสิบสามอาจารย์ดังเด้อพี่น้อง วันพุธที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกก็คือมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องสองทุ่มครึ่งเด้อ ก็มาเบิ่งไว้นำกันเตรียมสมุดดินสอไว้จะจดว่าเลขตัวใดมันตรงกันมันหลาย สิบสามสำนัก มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้อง ก็มาเริ่มกันเลยจากหนุ่มสวนยาง ของหนุ่มสวนยางนี่บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่หก ส่วนจับคู่นี่ก็คือ หกแปด หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เพิ่นก็เน้นให้หกแปดเจ็ดแปดเน้นสองคู่ได้อพี่น้องตัวเพิ่นบ่เน้นให้ก็พิจารณาเบิ่ง ก็มีหกคู่ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูดแปดกับสามเน้นที่สาม ส่วนจับคู่หลักสามก็คือสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง หลักแปดกับแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสี่ พ่อแต้มก็เน้นให้เก้าเอ้ยสามเก้าสามหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่เน้นกะ เน้นสี่คู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ ต่อมากับเซียนหนองคาย ของเซียนหนองคายเลขติดเลขวิ่นบนล่างเจ็ดแปดเก้า เลขประกบก็คือสามกับสี่ กระบนล่างวิ่งสามกับสี่ ส่วนจับคู่กับ เก้าสามเก้าสี่แปดสามแปดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ กันเน้นให้สี่คู่สี่หางก็คือเก้าสามแปดสี่ เก้าสี่เจ็ดสามเน้นสี่คู่ ไปกันต่อ เซียนปาตัน ของเซียนปาตันบนล่างวิ่ง บนล่างวิ่ง เจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่กับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง ส่วนตัวเน้นก็คือแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง ตกกัน ตกกันนี่ก็ สองหนึ่งสามหนึ่ง ก็จะลืมไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมากับปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดบนวิ่งลูดหก จับคู่กับหกแปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้า หกศูนย์ห้าศูนย์ ปูก็เน้นให้หกแปดหกเก้าหกศูนย์ อันนี้คือตัวเน้นบน ส่วนล่าง ส่วนล่างกับวิ่งลูดศูนย์ จับคู่กับแปดศูนย์ เอ้ยศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่ง ส่วนตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่น ตัวเน้น แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนตัวกันนี่ที่เป็นบนล่างคือหกหกศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเด้อ อันนี้ของปูศูนย์เจ็ด ต่อมาของแม่แหล่ ของแม่แหล่งวดนี้มาครบสองตัวสามตัวสี่ตัวได้พี่น้องเด้อ บนล่างแม่แหล่ให้วิ่ง ศูนย์กับสองบ่มีตัวเน้นได้พี่น้องศูนย์กับสอง ถ้าจับคู่ก็มีตัวเน้น ก็ศูนย์สองกับศูนย์สี่ ศูนย์หก สองสี่ เจ็ดสี่สองห้าสองหกเก้าสี่ แปดสอง กันเน้นให้สองคู่ก็คือศูนย์สองศูนย์สี่ ส่วนเลขเบิ้ลก็คือสองสองสี่สี่แปดแปด ส่วนเลขสามตัวก็มีเก้า สองสี่เลขสี่ตัวก็มี สองสี่ศูนย์สี่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้ออันนี้คือ แนวทางลาวพัฒนาของแม่แหล่ งวดที่แล้วของแม่แหล่ก็เข้าสองแปดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งตัวเพิ่นบ่เน้นให้ ต่อมาปูหาเจ็ดแปด ของปูหาเจ็ดแปดบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด เอา วิ่งลูดหกกับเจ็ด ตรงพอ ตรงหลายสำนัก หกกับเจ็ดนี่ ส่วนจับคู่กับ หกแปดหกเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ส่วนตัวกันก็คือ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนเลขเบิ้ลก็คือสองสองสี่สี่แปดแปด อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับเด้อ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของปูหาเจ็ดแปด ต่อมากับปูโคราช ของปูโคราช เมื่อวันจันทร์นั่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้ของปูโคราชเข้าบนเข้าล่างนะ อันนี้ปูให้วิ่งแปด บนวิ่งแปด จับคู่กับห้าแปดศูนย์ห้า เอ้ยแปดห้าศูนย์ห้า แปดหกศูนย์หก แปดเจ็ดศูนย์เจ็ด ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด ล่างวิ่งรูดเก้าจับคู่กับสี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองเก้าสองเน้นติดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง นี่ปูโคราช
นี่เสน่ห์แรงจริงๆนะคะ มีทั้งหุ่นใหญ่มาไม่พอ
มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง งวดนี้นี่ เลขชนกันหลายก็คือ หกแปด
ฉันไม่ได้
ต่อมาของปูหนู ของปูหนูก็เข้า มาหลายงวดเนาะพี่น้องเนาะ ของปูหนู บนล่างวิ่ง ลูดสองกับสามเน้นที่สอง ส่วนจับคู่กับสามสอง แปดสองเก้าสอง เจ็ดสองสามเจ็ดสามแปด เก้า เอ้ย สามเก้าสามสี่สามศูนย์ ก็เน้นติดสองก็คือ สามสองแล้วก็สองเก้า เพราะว่าเลขติดสองอันนี้สองแปด ขั้นว่าเน้นติดสองเพราะว่าเลขวิ่งรูดเน้นที่สอง อันนี้ก็เจ็ดสอง
แต่สิ่งที่แขมี
แต่ปูนก็เน้นให้มาแค่สองคู่ได้อพี่น้องเด้อ สามสองกับเก้าสองพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง
จากแขจาก แขไม่รู้สึก
ต่อมาเซียนกรุงเทพ ของเซียนกรุงเทพบนวิ่งแปดกับเก้า ถ้าจับคู่กับ เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ ส่วนตัวกันกับเก้าสอง
คุณพร้อมจริง
ส่วนตัวเน้นก็คือแปดสาม เก้าสามแปดสี่เก้าสี่อันนี้คือเน้นบนสี่คู่สี่หาง ส่วนล่างวิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่ก็มีหก ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งตัวกันก็คือเจ็ดสอง ส่วนตัวเน้นก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดแปดศูนย์แปดหนึ่ง แคปหน้าจอได้ครับเด้อ ต่อมาของสุดใจงวดที่แล้วก็เข่านะพี่น้อง เข่าสองแปด บนล่างไอ้เลขติดเลขวิ่งจีเป็น สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ส่วนเลขวิ่งกะ แปดกับสี่เน้นที่สี่ จับคู่กับสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า อันนี้ก็ตัวเน้นให้กันได้พี่น้องเขียนผิด มันเป็นสี่เก้าไม่เขียนเก้าสี่ก่อนก็ตัวเดียวกันคือเก้าพี่น้องก็กลับตัวคือเก้า
ไม่ทราบว่าอยู่เขตไหนคะ
ส่วนตัวเน้นก็คือสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าล่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่ามันหลายอาจารย์หลายสำนักไปเทียบใส่กันเบิ่ง ต่อมาก็ของพ่อแหล่ของพ่อแหล่งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้น เข้าสองแปดตัวเน้น บนล่างวิ่งแปดกับเจ็ดเน้นที่แปด ส่วนจับคู่กับแปดศูนย์แปดสองแปดสี่เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด เน้นแปดสี่ เจ็ดแปด สุดท้ายท้ายสุดก็ของแอด งวดที่แล้วก็เข้า งวดที่แล้วเข้าตัวกลับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด ถ้าบ่มักแอดจับคู่ให้ก็จับเอาในตารางได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขเพราะว่าสองก็ติดมาสามงวดแล้วก็จะปลาจะถิ่มสองนี่มันชนกันสองชนกัน ก็จับคู่เอา สองแปดศูนย์หนึ่ง สองสามห้าหก ก็จับคู่บนล่างก็สามศูนย์สามหนึ่งสามหก สองศูนย์สองหนึ่งสองหก สองห้าแปดห้าแปดหก บนล่างวิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็คือสามหนึ่ง สองหนึ่งเน้นให้สองคู่สองหางได้พี่น้องได้อ ตัวกันตัวร่องก็อย่าปาอย่าถิ่มอย่าลืม เลขที่ตรงกันนี่เจ็ดกับแปดนี่ตรงหลายเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดกับแปดนี่ นี่ของแอดนี่ก็เป็นแปดหก แปดห้าแปดหก
เสน่ห์ราศีกันย์เหลือเกิน ยังไม่เคย
ของพ่อแหล่มันมันแปดสี่เจ็ดแปด เลขติดแปดหลายทุกสำนัก ของสุดใจก็สี่แปด ห้าแปดเลขติดแปดทุกสำนัก เสี่ยงเทพกับ แปดสามแปดสี่ ของปูหนูก็เป็น สามแปด สองแปดสองสามแปดเลขติดแปดทุกสำนัก ของปูโคราชแบบแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเนี่ยเลขติดแปดทุกสำนัก ของปูห้าเจ็ดแปดก็ยังหกแปด เจ็ดแปด
เพชรพารวย chanel
ของแม่แหล่ ของแม่แหล่ก็ติดแปด ของแม่แหล่ก็เป็นแปดสอง ของปูศูนย์เจ็ดกับหกแปด ห้าแปดหกแปดห้าแปด ก็ศูนย์แปดอีก เส้นปลาตานก็ยังติดแปดอีกเลขวิ่งก็ยังเน้นที่แปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเลขติดแปดทุกสำนัก เส้นน้องค่ายกับแปดสาม แปดสี่ ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มกับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่ ของหนุ่มสวนยางก็ ก็ยังติดแปด หกแปดเจ็ดแปดนี่พี่น้องเลขติดแปดทุกสำนักเลขสิบสามสำนักเลขติดแปดหมดเลย อ่ะพี่น้องใครแคปหน้าจอไว้ทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาไป ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามาขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม เมื่อแรงสองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม